แว้งมากัดเหรอ
เขามีอีกคนหนึ่งคอยล่อ
นี่
สวัสดี
ความ
จับ
เพื่อน
สุขกัน
จับวืบวืบวืบอ่า
ช่างทุกคนครับผม
โอ้ง่ายมากเลย
เช้าวันจันทร์
เรียบร้อยพอจับได้เสร็จ
ที่ยี่สิบเอ็ด
ที่นี่เขาไม่ได้ใส่ถุงนะ
วันนี้ผมจะมารีวิว
ขอถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกแป๊บหนึ่ง
เออ
เอาเด็กๆมาจับด้วย
จอแบน
อืม
น่าจะเป็นครอบครัวของคุณพี่เขาแหละค่ะเอาใส่กล่องดีกว่าปะอ่าถ่ายรูปแล้วปล่อยใส่กล่อง
พัดมานะของซัมซุงรุ่นนี้ครับ
อืม
ไป แล้วจังหวะใส่กล่องนะพี่บอล จังหวะนี้ที่ฉันเข้าใจว่าเข้าแล้วนะ
ซัมซุงสี่
เออ
พอเปิดรูปั๊บ
สิบนิ้ว
เข้า เข้า เข้าอึ๊บอึ๊บ
ลูกค้าแจ้งว่า
เข้าอยู่แล้ว
เบือนนั่น
ไม่ยอมเอา
ไฟเข้า
เบือนหนีเลยจ้ะ
ไฟ
ไม่เข้ามารูนี่ไงรูเข้าเข้าไหมเข้าไหม
ไฟเข้าแต่แสงไม่ออกนะผมได้สั่งบอร์ดมาแล้ว นี่คือบอร์ดเก่ามันนะ
เอา สุดท้ายที่เขาต้องเอารูแหย่เข้าไปใน
บอร์ดเก่า
เออ
หัวนะ
เออ
ไม่ใช่หัวงูเข้าไปในกล่อง
บอร์ดเก่าของมันนะ
พอเข้าปุ๊บเข้าเลยไง
นะ เรียบร้อยเข้าหมดเลย
อืม
นี่ตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วอะไรอ่ะ
บอร์ดเก่าของมัน
สุดท้าย ยอมแข็งเลยนะ ใช่ คุณก้อยเจ้าของบ้านค่ะบอกว่าคือ
นี่คือบอร์ดที่ผมสั่งมานะครับนี่
มองบ้านเขาเลย ค่ะเขาเป็นไกล
บอร์ดที่ผมสั่งมา
ครับ มันมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ มักจะมีงูเลื้อยเข้ามาในบ้านมาในสวนเนี่ยบ่อยๆ
บอร์ดที่ผมสั่งมานะ
แต่ว่าครั้งนี้ในหมามันเห่าหน้าแปลงผักค่ะ
โชคดีหน่อยที่หาอะไรได้นะ
ก็เลยเข้ามาดู จงอางมันน่ากลัวเกินไปค่ะแบบเนี้ยเขาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือ
อะไรยังพอหาได้อยู่ครับ ไม่ใช่ของใหม่นะเป็นของมือสอง
แล้ว งูแบบตัวเล็กๆงูสิงงูเขียวอะไรเนี่ยยังพอจะไล่เองได้
ของมือสอง
พอมาเป็นจงอางสามเมตรกว่า
ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
ไม่ไหว
เออแล้วก็คือของเขาไม่ดีมากเหมือนกันด้วย
ค่ะ
เออมันก็มีร่องมีรูนะคะ คนก็มีรูที่ตัวอะไรเข้าไปก็ได้
เดี๋ยวผมจะเปิดฝา
นะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องวุ่นๆของ
ถอดฝา ไขน็อตถอดฝาออก
มนุษย์ป้าสั่งของแบบเก็บเงินปลายทางใช่ไหมเวลาสั่งของแบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยคนที่ไปส่งก็คือพี่ไรเดอร์
เปลี่ยนบอร์ดนะครับนี่ นี่บอร์ดใหม่ นี่ของเดิมมัน
ค่ะ
พี่พี่ messenger ทั้งหลายส่งเสร็จปุ๊บคุณต้องจ่ายเงินก่อนนะแต่ถ้าคุณจะปฏิเสธไม่รับของก็ห้ามแกะแต่ปรากฏว่าคุณป้าขอแกะของดูแกะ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 ดูปรากฏของไม่ตรงปกก็ไม่ยอมจ่ายเงินงานนี้ก็เลยมีปากเสียงกับน้องไรเดอร์ครับ
เอาของไปแกะแล้ว ต้องจ่ายตังค์ เอาฟ้า
ขึ้นไป ไม่ใช่อย่างนั้นนะหนูต่อยเดินมาขายอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาแล้วผมผิดอะไรอะครับ แล้วแล้วเอาแล้วคว้าของไปแล้วเอาไปแกะทำไมอ่ะ
แกะ แกะตรงนี้ก็ได้นะแกะก็จ่าย
ผมคนทำมาหากินนะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับลูกค้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ก็เนี่ยเนี่ยแค่นี้ก็แกะแล้วแค่นี้
อ่า
ขายขายไปเลยไม่ให้แล้วไปเนี่ย
เดี๋ยวผมขอเวลาผมถอดน็อตเปิดฝาก่อนนะครับ
ผมไม่รู้ว่าเนี่ยผม
เป็นอุบัติเหตุคือรถกระบะมาชนรถเก๋งพอชนรถเก๋งจากนั้นก็หนีกระบะซิ่งหนีพอซิ่งหนีไปชนกับเสา
ค่ะ
ผมได้ถอดน็อตออกแล้ว
ไฟฟ้าพอชนกับเสาไฟฟ้ากลายเป็นว่า
เราจะมาดูข้างในมัน
คนในรถ ตายหนึ่งเจ็บหนึ่งแต่คนที่เขาเป็นคู่กรณีเขาขับรถตามมาทันแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกสามคนบนรถคันนี้ชนแล้วหนีที่กู้ภัย
เออ
ครับข้างในก็จะประมาณนี้นะ
มาเขาหนีไม่ได้แล้วเขาเจ็บพอกู้ภัยมาพยายามที่จะให้การช่วยเหลือเอาเครื่องตัดถ่างมาเอาออกมาได้หนึ่งคนได้อีกหนึ่งคนแต่คนนี้เป็นศพแล้วนะ
ครับ เออ
คนที่ตายเป็นศพคนนี้เอามาอย่างปลอดภัยบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับเท่ากับว่าเหตุการณ์นี้ช่วยได้สองอ้าว
ประมาณนี้นะครับ เป็นของซัมซุงนะพัดมา
แล้วคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เป็นคู่กรณีที่บอกสาม
สี่สิบนิ้ว
เออ
สามในที่นี้ที่เห็น น่าจะไม่ใช่คน
อ้าว
นี่เลยกลายเป็นเรื่องร้อนระอุที่เกิดขึ้นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาภาพถ่ายติดวิญญาณ
โชคดีหน่อยที่ว่า ยังพอมีหาอะไรได้
มันไวมากดูไม่ทันเลย
แหลกลานสถานยับเยินเสียหาย
ไวมาก
แล้วเอาขวาเข้านะฮะ
ค่ะ
คนขับตาย
โอ
คน้ซ้อนคนคนที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอีซูซุโอ้โหนี่
อืม
All New
อืม
All New ไม่มีแผ่วรอบนี้มาอีกแล้วแต่ไม่ได้รถชนรถซุปเปอร์คาร์นะชนเสาไฟฟ้าแทนหมายเลขทะเบียนผอพึ่งพอพานหนึ่งห้าสองห้าอุดรธานี
นี่ บอร์ดเดิมมันนะครับ บอร์ดเดิมมัน
ครับ
เสาไฟฟ้าตรงนี้ข้างๆศาลพระภูมิ
นี่บอร์ดที่ผมสั่งมาใหม่ครับ
ค่ะ
ศาลไม่เป็นอะไรเลยเสาไฟฟ้าก็ไม่เป็นอะไรเลย
สั่งมา
อืม
แต่ดูรถคันนี้ยับเยินเสียหายเหตุการณ์นี้อยู่อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอย่างที่อธิบายไว้คือศาล ไม่เป็นไรนะครับคนนั่งเนี่ยเจ็บคนขับตาย ทั้งคู่อายุเท่ากันเพิ่งผ่านวัยเบญจเพสยี่สิบห้ามาไม่กี่วันเท่านั้นเองคู่กรณีคือพี่บอยพี่บอยขับรถตามมาในภายหลังและให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่พอขับตามมาภายหลังก็ถ่ายรูปด้านหน้าเลยถ่ายรูปด้านหน้าและโทรแจ้งเจ้าหน้าที่และรูปด้านหน้าที่พี่บอยมีติดมือน่ะพี่บอยยืนยันว่าคู่กรณีที่ชนแล้วหนีเขามีกันสามคนมีผู้ชายนั่งข้างหน้ามีผู้หญิงนั่งอยู่ได้ที่เบาะด้านหลังพอนั่งเบาะด้านหลังหลังจากชนแล้วหนีพี่บอยก็ขับรถไล่ตาม
อืม อืม อืม
แต่จากนั้นมาพอมาเจออุบัติเหตุเอาล่ะด้วยความที่พี่บอยก็เป็นพลเมืองดีเลยแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาตามสามคนนี้หน่อยมาช่วยสามคนนี้หน่อยพอเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาพอกู้ภัยมาพยายามให้การช่วยเหลือคนขับเนี่ยบาดเจ็บคนซ้อนแต่คนนั่ง
ใส่น็อตให้ครบนะครับ
อ่าคนคนนั่งก็บาดเจ็บแต่ในช่วงเวลาต่อมาคนขับเสียชีวิตแล้วคนคนนั่งเนี่ยก็นำส่งโรงพยาบาลอาการปลอดภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกมีสองรายเท่านั้นเองส่วนอีกรายหนึ่งเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นข้อฉงนสงสัยว่าแล้วคนที่เป็นคู่กรณีที่พี่บอยเห็นมันจะสามคนได้ยังไง
ใส่ครบแล้วนะครับ
ทำไม
เสียบ
อืม
ต้องมีแค่
สายแพร่
เจ้า
นี้
เข้าไป
หน้าที่กู้ภัยของพี่พี่เอาภาพมาให้ผมดูนี้พี่บอกสามคนอีกคนนึงเขาจะหนีไปไหนได้นะยับเยินเสียหายเปิดประตูยังไม่ได้เลยข้างหน้าก็ออกไม่ได้ข้างหลังก็ไม่มีรูจะออกไปไหนได้
ค่ะ แต่ว่ามันชัดมากนะ
เหตุการณ์นี้พี่บอยเลยบอกอ้าวงั้นเอาภาพไปดูฟังจาก
จริง
อืม
พี่บอยก่อนแล้วเดี๋ยวดูภาพพร้อมกัน
เจอผู้หญิง อีกคนด้วย
เป็นเหมือน ผมยังตบตาผมอยู่เลย
เหรอ
ใช่
แต่พอมาจริงๆแล้วไม่มี
ไม่มีครับพี่เพราะว่าในรูปก็อย่างที่ผมถ่ายอ่ะ
หลอนไหม
โอ้โหไอ้รอบแรกไม่อะไรเลยแต่ตอนเนี้ย
จะหลอกพี่เพื่อที่ที่ผมจะมีเงินเพิ่มขึ้นเหรอผมไม่ได้หลอกเลยระหว่างที่ชนแล้วหนี
เสียบสายครบทุกเส้นแล้วนะครับ
ค่ะ
ไอ้คนข้างหลังหันมามองด้วยว่าเราตามทันหรือเปล่า
เส้น
นี่ไง
อารมณ์แบบนี้แล้วพี่บอยพอตามทันแต่รถชนแล้วนะพอตามทันพี่บอยก็เลยมาถ่ายเก็บเหตุการณ์อันนี้ไว้
ค่ะ
บอร์ด
ไอ้ตอนเก็บเหตุการณ์พี่บอยยัง
โอ้
นี่เมนบอร์ดแต่นี่เป็นบอร์ด
ยืนยันว่ามันมีกันสามคน
เนี่ยสามจริง
ไฟ
แล้วพอพี่กู้ภัย
ๆแล้วคุณดูดิไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเงาผมเลยใช่ป่ะ
พี่กู้ภัยบอกพี่ ขนลุกเลยผมก็ทำงานมาเยอะเจออะไรหลอนๆแต่ไม่เคยมีอะไรหลอนระดับเก้ากะโหลกไขว้
อันนี้ ปรับสีแล้วใช่ไหมไอ้ตรงตรงนั้นคือ
ใช่
อืม
จมูกเขาป่ะ
ใช่แต่สรีระร่างกายของคนที่นั่งข้างหลังใหญ่กว่าข้างหน้า
ใหญ่จริงใหญ่จริงใช่
พี่บอยเลยบอกว่า
แปลกอ่ะ
ไม่รู้จะเอาเรื่องกับใครเลยงานเนี้ย
อืม
หลอนจริงๆ
พยายามมองให้มันเป็นแบบอะไรกระจกข้างไม่ใช่
ไม่ใช่เงาก็ไม่ใช่มันเป็นทรงเลย
ของอะไร เป็นทรงแบบผู้หญิงมีผมยาวแล้วมีไหล่ด้วยอ่ะ
ปลั๊กไฟ
แบบนั้นเลย
โอ้
อืม
อาซ้ายมือภาพที่บอยถ่าย
อ๋อ
กดเช็คเรียบร้อย
แต่ขวามือคือเราปรับภาพให้
ค่ะ
เออ
ให้เห็นแบบชัดๆคมๆ
ว่ามันเป็นทรง
โต๊ะก็เล็กเหลือเกิน
ผู้หญิงจริงๆแล้วพี่บอยบอกเขา
เออ
เจอเครื่องใหญ่ๆเข้า
หันมองผมจริงๆว่าผมตามเขาทันหรือเปล่า
ครับ
แต่เขาก็ประสบอุบัติเหตุเสียก่อน
โอ้
อืม
เรื่อง
เราจะมาลองเสียบไฟดูนะครับเราจะมาดูกันว่า
หลอนระดับเก้ากะโหลกไขว้ภาพถ่ายจิตวิญญาณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มันจะเป็นแบบไหน
เออเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราเอาผมปากนะเนี่ยเนี่ยมันเป็นทรงแบบเนี้ย
เอาเลยนะครับ หนึ่งสอง
ใช่
ทรง
สาม
เออ
เหมือนจุก
เออทำไมทำแล้วดูน่ากลัวกว่าผีอ่ะเออเอางั้นเดี๋ยวค่ะอยากไปดูเรื่องของกลางสนามฟุตบอลกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม
อ่ะ ถอดแบ็คไลท์ติดแล้วนะครับ ถอดแบ็คไลท์ติดเห็นไหมครับเพื่อน
แฟนๆเตะบอลหา
อ่า
ถ้าเตะบอลกันเนี่ยฟ้าฝนเนี่ยไม่สามารถทำอะไรคนเตะบอลได้เลยแล้วกลางสนามเตือนกันหลายรอบเลยนะคะว่าถ้าไปเตะบอลกันพื้นที่กลางสนามฝนตกๆอ่ะอย่าหาทำฟ้าจะมาผ่าเปรี้ยงปร้างมาได้มีคนเขาเตือนแล้วไม่ฟังเทวดาช่วยเตือนให้ด้วยค่ะ
แบ็คไลท์ติด เราจะมาดูข้างหน้า ข้างหน้าติดแล้วนะครับ ข้างหน้าติดแล้ว
ไปกันไม่คอฟ้าคอฝนเลยไง ไม่กลัว
ข้างหน้าติดแล้ว
เอาฟ้าผ่าละ
เตือนแล้วนะ
โอเคครับ
พูดเป็นเสียงหม่อมป้อมมาคุณผู้ชม
อืม
เอาไหนบอกไม่กลัวไง วิ่งกันห่างจุกเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม
นี่ไงไม่กลัวหรือไงยกมือไม่กลัวเว้ยไม่กลัวหลังจากนั้น
เดี๋ยวผมจะประกอบฝาหลังเข้าก่อนนะครับ
เอ้ยไปแล้ว
ประกอบฝาหลังเข้าก่อนแล้วเราจะมา
แรงเลยอ่ะ
ไอ้คนว่าไม่กลัวเมื่อกี้
เช็คดูข้างหน้า ไฟมัน
วิ่ง
ขออนุญาตเปรียบเทียบเหมือนเป็นการหาเสียง
เข้าไหม
โอ้
ครับ
<laughs> ก็ไม่กลัว โอ้แต่พอผ่าลงมาจริงปั๊บวิ่งเลยอ่ะคุณผู้ชมสรุปแล้วกลัวไม่กลัว
กลัวสิฮะ
กลัว
กลัวค่ะแล้ว
เดินไม่ถูกทิศเลยอ่ะ
มันไม่ใช่แค่เสียงนะฟ้ามันแลบแลบพลาดลงมาด้วย
อืม
อย่าหาทำจริงๆเตือนแล้วนะ
ครับ
โอ้
เออโอ้โหใครจะรู้เนาะใช่บอกไม่กลัวไม่กลัวเปรี้ยง วิ่งเข้ามาไม่ทันเลยถามคุณผู้ชมเอาไว้ใน สามสิบสี่ เอช ดี Application นะครับประเด็นเรื่องของการนับถอยหลังคุณทักษิณกลับเมืองไทยพรุ่งนี้นะพี่นาย
นี่ฮะ
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงปรากฏว่าโอ้โหเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บอกว่าเสียเวลารอแสดงว่าคุณผู้ชมส่วนใหญ่ไม่เชื่อว่าจะกลับมานะ
โอ้ โอ้เอาเดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กันต่อนอกจอทีวีนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีเทคนิคเคล็ดลับตื่นมาให้หน้าใสเพราะฉะนั้นก่อนนอนพวกคุณต้องหาอะไรโบกเอาไว้เลยแนะนำ
อืม ครับ
Sleeping Mask ค่ะ ได้เลยค่ะตื่นนอนมาแบบนี้เช้าเช้าค่ะคุณแม่คะอายุเพิ่มขึ้นรู้สึกแก่ขึ้นไหมคะยกมือขึ้นมาจับไปที่หน้าแม่แห้งไหม เหนียวไหมเอาเป็นว่าวันนี้ค่ะมีวิธีทำให้ตื่นมาแล้วหน้าใสหน้าเด้งเลยพบกับพี่เจธนาไตรฉัตรค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะวันนี้ต้องบอกว่านี่คือ Amado Face นะครับ เป็น Sleeping Mask กระปุกใหญ่ไซส์ใหญ่หนึ่งร้อยกรัมขวดนึงเนี่ยเอากระปุกหนึ่งติดใช้ได้แปดเดือนเลยคือวันนี้นะครับเราทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเพราะว่าหลายคนบ่นว่าโอ้โหเวลาก่อนนอนเนาะจะต้องมีต้องหลายขั้นตอนพิธีรีตองนึกว่าแบบว่าแต่งหน้าเนาะคือมันทาครีมหลายตัวเหลือเกินตัวนี้เราก็เลยรวมจบครบให้ในกระปุกเดียว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้นะครับผ่านการ test ของ อาร์ แอนด์ ดี Amado มาแล้วคือ เจ็ด วันเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงเลย แต่ความรู้สึกส่วนตัวผมนะคือทาคืนเดียวตื่นเช้ามาเนี่ยก็มีความสุขแล้วหน้ามันจะผ่องขึ้นมันจะมีออร่าจริงๆแล้วไม่มีความหลอกไม่มีใครจะลองนะครับแต่วันนี้ครับไปดูก่อนเลยเมื่อเดือนที่แล้วตอนเปิดตัวตัวนี้ผมทาที่บ้านตอนนั้นลาทำหมันนะนะก็คือพอทาไปครับเมื่อตากล้องมาที่บ้านเลยเนี่ยก็ทาให้ดูครับทาปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วก็ไปนอนคือวิธีการคือแค่อาบน้ำล้างหน้าสะอาดเสร็จปุ๊บเนี่ยทา
ถอด ฝาเรียบร้อยเราก็จะมาใส่น็อตนะครับ
sleeping mask กระปุกนี้แล้วก็ไปนอน
เอาน็อตขึ้นมาเตรียมพร้อมที่จะติด
สนับสนุนโดย Hilux Revo ยอดกระบะประหยัดน้ำมัน เสร็จงานไปเพื่อนก็มีเวลาพักเติมพลังนะครับ
ลูกค้าเขาไม่ได้เอาขามาให้นะ
พร้อมไปต่อกับรถคู่ใจ Hilux Revo D Prerunner คันนี้ที่พร้อมพาผมไปได้ทุกที่ทุกเส้นทางจริงๆครับ
เราก็ต้องใช้แบบไม่ไม่ต้องใช้ขา
ชีวิตที่เดินสายไม่หยุดขึ้นเหนือล่องใต้อย่างทีมงานของเรา บอกเลยนะครับว่ามั่นใจ Hilux Revo D Prerunner ไม่ว่าจะเจอสภาพถนนแบบไหนไม่หวั่นเพราะมีช่วงล่าง Superflex Suspension ที่ให้ความรู้สึกนุ่มสบายหนึบมั่นใจ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ แถมยังมีระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ Rear Cross Traffic Alert ทำให้มั่นใจทุกการถอย ตอบโจทย์ครบฟังก์ชันขนาดนี้ยังไงก็ไม่เปลี่ยนใจจาก Toyota Hilux Revo D Prerunner คันนี้แน่นอนครับ เอาไป กำลังอยากช่วยไป ที่สุด สุดยอด วันนี้พามาลุยเบื้องหลังกล้วยหอมทองที่แพ็คเป็นลูกๆวางขายในร้านสะดวกซื้อ เชื่อว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยดีนะครับ นี่คือใหญ่มากคือแบบพูดง่ายๆเกินคืบอ่ะ เพราะว่าหาซื้อกินง่ายสะดวกตอบโจทย์ผู้บริโภค
ใช่ ไปหาหมอ
แต่ว่าเบื้องหลังกว่าจะได้กล้วยหอมทองคุณภาพดี มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ จนได้รับขึ้นทะเบียนเป็นกล้วยหอมทอง จี ไอ ไม่ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากนะครับ ติดตามพร้อมกันเจษฎาโอโหวันนี้ เริ่มต้นจากงานแบกหามกันก่อนนะครับ วันนี้ขอตามพี่ๆคนงานไปตัดกล้วย ที่ไร่ของสมาชิกกลุ่มกล้วยหอมทอง จี ไอ อำเภอพบพระจังหวัดตาก
ขนาดนี้ก็ถือได้ละ ถือว่าขนาดน้ำหนักได้แล้ว
อันนี้วิธีการเลือกตัดความแก่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ปล่อยแก่จัดคาต้น
แมลงวันผลไม้พวกนี้เขาจะเจาะ เมื่อผลไม้มีกลิ่นหอมครับมีความสุกความหวานเพราะฉะนั้นเราต้องตัดตอนนี้กล้วยยังดิบอยู่ผลไม้ทุกชนิดถ้าดิบอยู่แมลงวันจะไม่เจาะถ้าเราปล่อยให้สุกที่ได้สุกจะเจาะแล้วทีนี้ก็ไปวางไข่เพราะฉะนั้นต้องตัดช่วง อีกสักประมาณเจ็ดวัน ประมาณสักเจ็ดวัน ค่อยมาตัด
มือใหม่ดูยากหน่อยนะครับ ดูเผินๆสีเขียวเหมือนจะหมด ต้องให้มืออาชีพเดินเลือกเดินชี้เป้าแบบนี้ แล้วยังไงต่อ
แล้วก็ใส่บาตรไว้ครับ
ใส่บาตรไว้เหรอ
เยอะ
แล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
แล้วไงต่อ ส่วนผมขอออกแรงเป็นลูกมือช่วยแบกลำเลียงขึ้นรถจะดีกว่า เอาไป นอกจากสภาพภูมิประเทศของอำเภอพบพระเรียกว่าดินดีน้ำดีอากาศดีผลผลิตก็ดีแล้ว
เราใส่น็อตครบแล้วเราก็
ต้องอาศัยทักษะแล้วก็กระบวนการจัดการที่ดีด้วยนะครับ
จะลองเครื่องดูนะครับ
อย่างเช่นเทคนิคการปลูกเป็นกอให้แต่ละหลุมนี่มีช่วงการตัดขายหมุนเวียนตลอดทั้งปี
ไม่มีรีโมทมาด้วย เห็นรีโมทเห็นแต่ลิง
แทนการปลูกต้นเดียวตัดครั้งเดียว หรือการใช้ปุ๋ยคอกไม่ใช้สารเคมีทำให้ต้นทุนน้อยแต่ว่าได้ผลผลิตมากกว่าถึงห้าเท่า
ซัมซุงซัมซุง เดี๋ยวขอเวลาแป๊บเดียวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมหารีโมท
กล้วยหอมทอง
ต้องทำความเร็วใช่ไหมครับถึงจะเกิดอุบัติเหตุจริงๆครับจุดเกิดเหตุอยู่ที่ถนนมอเตอร์เวย์ทางหลวงหมายเลขเก้าครับช่วงหลักกิโลเมตรที่สี่สิบสองมุ่งหน้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นี่นะครับเพื่อนๆกดเอ วีเรียบร้อยแล้วนี่นะครับ ได้ ปรับเฉยเลย
กำลังไปกินนู่นนะครับคุณผู้ชมครับช่วงห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้ครับคนก็เลยเป็นห่วงว่าโอ้โหมันอันตรายนะครับเป็นห่วงจริงว่าถ้ามันขี่ย้อนสอนแบบนี้เสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้ขณะที่รถยนต์คันที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยขับเร็วอยู่ประมาณสามร้อยเมตรคุณผู้ชม
ใช้ได้นะ ใช้ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไปเจอรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งอ๋อมีอีกครับอีกคันหนึ่ง
โอเคนะครับเพื่อนๆใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้โทรตามลูกค้ามาเอางานนะครับ
มีย้อนสอนเหมือนกัน และขณะเดียวกันคุณผู้ชมยังมีภาพอีกมุมหนึ่งครับผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็ใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกไว้ได้เมื่อสักครู่เนี่ย
สวยแล้วครับ นี่ผมกลับหัวมันลงนะ
เป็นกล้องหน้ารถใช่ไหมครับส่วนอีกจุดหนึ่ง
ผมกลับหัวมันลง
คนถ่ายกับมือถือครับอืมแล้วเนี่ยคุณผู้ชมขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอน
หัวมันอยู่ทางด้านล่าง ที่แรกผมกังวลว่ากลัวมันจะเป็นเส้น
ฝั่งนู้นใช่ไหม
เพราะว่าเครื่อง
จะขวา
รุ่นนี้ นานขนาดนี้
เนี่ยครับกับ
จอมักจะเสียนะครับ
ฝั่ง โอ้โหคือคนอันตรายจริงๆครับสะท้อนให้เห็นถึงวินัยการขับขี่ครับแล้วก็ไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ตัวมันจอจอจะเสียแต่ทีนี้ว่าใส่บอร์ดไปแล้ว ใช้ได้ครับ
ตัวเองและผู้ใช้รถ
ก็สรุปว่าจอไม่เสียนะ
ด้วยแล้วเหตุการณ์แบบนี้
โอเคครับเพื่อนๆ
ไม่ได้ทำ ครับ ขี่ตามไม่ทันเลย
เดี๋ยวผมก็จะประกอบแล้วก็โทรตามคุณลูกค้ามาเอางานนะครับ
จาก ตำรวจนะจะตามมาจับไม่ยากนะครับเพราะว่าต้องไปตรวจสอบแล้วเอาผิดกันหน่อยเพราะแบบนี้ถือว่าอันตรายมากๆ
โอเคครับเพื่อนๆ
แต่มอเตอร์เวย์อ่ะปกติมันจะมีทางเข้าทางออกที่
เลย
ใช่
ถูกไหมฮะมันมันมันเขาเขาเข้าทางไหนแล้วเขาจะออกทางไหนอ่ะอันเนี้ยอยากรู้มันต้องด่านคือมันมีด่านอ่ะ
เออ
หรือจะมีแบบหรืออันนี้เป็นแบบพนักงานร้านแบบว่าเขาอยู่ตามเขาอยู่ตามจุดพักรถหรือเปล่า
ช่องทางธรรมชาติ เออไม่รู้ว่าแต่แต่บางทีเวลาเป็นจุดที่แบบว่า ริมถนนหรือว่ามันอาจจะแบบว่ามีรั้วที่แบบว่าลอดรูมาได้อะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าช่องทางธรรมชาติอย่างเงี้ยไม่งั้น
เออเออ อ่า
โอเคครับเพื่อนๆทุกคน
เขาจะเข้าไปได้ยังไงอ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผ่านผ่านด่านก็ไม่ได้นะ
สรุปว่างานวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่เวลาชนอ่ะ
คือก่อนจะไปถึงทางมอเตอร์เวย์เนี่ยมันจะมีช่องทางคู่ขนานก่อนครับ
เออ
ซัมซุง
อ่า เอสจีบอกว่าอาจจะชำรุดเป็นที่กั้นแล้วจะมีช่องทางธรรมชาติเข้าไป
พลาสมา เสร็จสมบูรณ์ไปเรียบร้อยแล้ว
ให้จับได้บ่อยสถานที่ก็แล้วกัน
เดี๋ยวก็โทรตามคุณลูกค้ามาเอางานได้นะครับ
อยากรู้เนาะ ค่ะ
ส่วนเรื่องต่อไปนี้เรียกว่าสั่งเฝ้าระวังกันด่วนเลยนะครับมาดูข้อมูลล่าสุดกันหน่อยสถานการณ์โรคฝีดาษลิงในไทยคุณผู้ชมที่ตอนนี้เนี่ยคาดว่าจะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มี
นี่นะครับบอร์ดที่ผมเปลี่ยนออก บอร์ดที่ผมเปลี่ยนออก นี่บอร์ดที่เสียนะครับ ผมก็จะใส่หูเอาไว้คืนเอาคืนลูกค้า
การให้สีแดงแต่ละจังหวัดออกมาแล้วนะครับจังหวัดเป็นสีแดงจังหวัดไหนต้องเฝ้าระวังมาดูกันนะครับนั่นคือข้อมูลล่าสุด
เดี๋ยวลูกค้าเขาจะเอากลับ เราก็ให้ลูกค้าเอาคืน
พบผู้ป่วยฝีดาษลิงในไทยรวม สองร้อยสิบหก
ครับ
คนเป็นชาวต่างชาติ สามสิบคน
เรียบร้อย คลิปนี้ก็คงจะจบลงเพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม
คนไทย หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนครับ และอายุที่ป่วยติดเชื้อเนี่ยมีตั้งแต่ยี่สิบถึงหกสิบสี่ปี
ถ้าถูกใจก็กดติดตามกดซับสไครบ์
ในจำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับเป็นชายที่มีเอช
ให้ผมหน่อยนะครับ
ไอ วี ติดเชื้อร่วมด้วยนะครับ
เพื่อจะได้มีกำลังใจ
สถานการณ์ของโรคตอนนี้พบแล้วในสิบเก้า
ทำ
จังหวัด
คลิปหน้าต่อไป
มากที่สุดก็คือ สาม จังหวัดนะครับสีแดงกรุงเทพมหานครนนทบุรีและชลบุรี
ให้เพื่อนช่างทุกคนได้รับชมนะครับเอาผมเอา
ส่วนระดับสีส้มนะครับคือสมุทรปราการภูเก็ตปทุมธานีแล้วนอกนั้นก็เป็นสีเหลืองอีก
แบบผมงานผมเป็นตัวอย่างแนวทางได้นะครับไม่ว่ากัน
สิบสามจังหวัดครับ
เพราะว่า
กรมควบคุมโรคเนี่ยวิเคราะห์ข้อมูลครับช่วงแรกๆผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติครับแต่ว่าช่วงหลังนี้เป็นคนไทยเกือบทั้งหมด
เครื่องแต่ละเครื่องนี้มันก็ ใช้ ระยะเวลาการซ่อมก็นานหลาย
ผู้ป่วย
หลายวันเหมือนกัน
พบเฉลี่ยวันละ สามถึงสี่คน
แต่นี่ผมโชคดีหน่อยนะที่ผมได้บอร์ดมา
ที่ติดเชื้อประมาณ หนึ่งร้อยคน แต่ว่าอย่างไรก็ตามคนทั่วไปไม่ต้องวิตกกังวลนะครับเพราะว่าเป็นโรคที่
บอร์ดมันเสียนะครับ โอเคครับเพื่อนๆไปก่อนแล้วจ้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ
ไม่ได้ติดต่อกันได้ง่ายๆนะครับถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมเสี่ยงหรือไปสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยนะครับดังนั้นการป้องกันก็
ขอบคุณมากๆครับผม